รถแล้วกันเอามือไอ้ลูกบรถนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะซึ่งพาทุกคนนะคะมาที่
มันแห้วบ่
สวนยางพ่อสุดใจวารีนะคะ เคยมาแล้วในหลาย ๆ คลิปนะคะ เดี๋ยวเขาแปะ bio ให้ข้างบนนะคะ คนนี้ก็คือขำตลอดนะคะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวนะคะหม้อไฟเกาหลีนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติต่างๆ อันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะก็จะหาซื้อได้คือยากมากค่ะทุกคนแบบมีคนขอเข้ามาว่าอยากให้ซีนุ่นรีวิวแบบพวกชาบูหม้อไฟอะไรเนี่ยซึ่งก็งงนะตอนแรกว่าเอ๊ะคืออะไรวะทำไมแบบในห้างอะไรทำไมหาไม่เจอนะคะ แต่ว่าเราไม่บอกแหล่งซื้อนะคะค่ะวันนี้นะคะ เราก็มากับนี่เลยนะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
อาซาสุดอครับ
อันนี้ก็คือ
เวียครับ
ค่ะเราก็เจอน้องแบบหลายคลิปแล้วเดี๋ยวเขาแปะไว้ให้ข้างบนรัวๆนะคะถ้าใครแบบตามดูน้องๆได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามีรสชาตินะคะ ก็คือนี่หม้อไฟเกาหลีก็คือรสชาบูน้ำดำอันนี้จะเป็น รสหมูสับนะคะ อันนี้จะเป็นรสต้มยำกุ้ง ส่วนอันนี้จะเป็น รสเผ็ดโอ้โหรสเผ็ดดิฉันไม่เลือกแน่นอนนะคะแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวทุกคนดูว่ามาสวนยางเนี่ยเราจะกินแบบชาบูหม้อไฟได้ด้วยหรอ โดยมีอุปกรณ์แค่นี้แล้วก็น้ำหนึ่งขวดนะคะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่เชื่อเพราะยังไม่เคยกินเลยนี่จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เห็นแต่คุณแม่กินเมื่อคืนนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมากินให้ทุกคนดูแล้วก็รีวิวทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยแต่ว่าเราจะให้เด็กๆเลือกรสชาติก่อนว่าเด็กๆจะเอารสชาติไหน
รสชาติเผ็ดรสชาติเผ็ดอาจารย์รสอะไร รสกุ้งนะคะโอเคเราจะพร้อมกันที่นู่นก็อืม เดี๋ยวทีนี้เลยรสชาบูน้ำดำนะคะทุกคนโอเคอันนี้เดี๋ยวเอาไว้เป็นแบบประกอบไว้กิ
นะคะ โดยแบบ no sponsor นะคะ ถ้าเกิดจะมีสปอนเซอร์ติดต่อรีวิวใดๆนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทั้งแบบ Facebook ไอ จี หรือว่า ไลน์ นะคะ สามารถทักได้เลยนะคะ นี่นะคะสีนุ่นจะรีวิวรสชาตินี้ รสชาติชาบูน้ำดำนะคะ ว่าเราจะกินชาบูสวนยางนี้ได้ด้วยหรอนะคะอ่ะไปที่รสนี้เลยรสอะไรคะ
รส
รส <laughs> รสอะไรเนี่ย
กุ้งกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะคะ
ต้มยำกุ้งครับ
ของเวียรสเผ็ด
รสเผ็ดครับ
แล้วก็มีน้องลำดวนมาด้วยนะคะคราวนี้เราจะปล่อยน้องนะคะ แล้วแต่น้องจะทำนะคะ
เริ่มเลยนะคะเราก็คือจะ เราก็คือจะทำการแกะแกะอันนี้เลยแกะเลยค่ะเด็กๆแกะเลยลำดวนไปนั่งอยู่
แกะเลย เออแกะพลาสติกออกก่อนลูก
นั่งลงนั่งลงนั่งลง วันนี้เราก็มีแบบแขกรับเชิญเยอะนะคะ นี่ทำมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้รสชาบูน้ำดำ
มาค่ะจะเปิดนะคะทุกคน นี่เลยโอ้ข้างในนะคะ
เปิดออกลูกเวียเปิดออกเอาช้อน
ก็จะเป็นแบบนี้
ทำไมไม่ระเบิด
บ้ามันไม่ระเบิดหรอ
เปิดออกลูกเปิดออก
เดี๋ยวบอกบอกเด็กๆนะคะ ว่าเปิดมาจะระเบิดเป็นไฟนะคะ เราล้อเล่นนะคะ
นี่แบบข้างในก็จะเป็นแบบนี้อาจารย์อาจารย์เออนี่อาจารย์เออเอ้ยของว่าเห็นนี่นะคะของเราก็นี่เลยลำดวนนะคะก็เราเอาน้องลงไปแล้วนะคะแต่น้องก็ยังขึ้นมาอยู่ ค่ะเราก็จะมาแกะอันนี้เลยนะคะลงไว้แบบนี้ค่ะเด็กๆนี่ลงไว้ตรงนี้อ่ะใครเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันอันนี้ก็น่าจะเป็นรสของที่นู่นก็จะมีอันนี้
อันนี้เราก็จะเห็นอันนี้จะเป็นผักแห้งนะเทใส่เลยนะคะ นี่
เบียร์แกะให้หน่อย
<laughs> อ่านะคะ
อ่ะ
เด็กๆก็ ก็จะมีการแกะยากนิดนึงชาบูน้ำดำส่วนมากไปกินชาบูที่ไม่ค่อยกินน้ำดำนะ เห็นแต่เพื่อนอ่ะชอบ แต่เราจะลองครั้งแรกเลยเหมือนกัน โอ้จะเป็นผง ผงแบบนี้นะคะ
ตั้งตั้งไว้ลูก นี่ได้ไหม ได้ไหม แล้วก็มีน้องลำดวนแบบมาบังเฟรมนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็น้ำน้ำเปล่า เรามีแค่น้ำเปล่ากับอันนี้ก็พอค่ะเราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ เทใส่ให้มันท่วมแบบว่านี่เลย มาม่าของเรา
อืม
เอาแค่ท่วมประมาณนี้เออ
พอ
พอให้น้องใส่แบบนี้อ่ะเราก็จะใส่ประมาณนี้ทุกอันเลยนะคะ ดูนะลูกอย่าใส่เยอะเด้อ โอเคพอ อ่ะใส่ได้หรออ่ะ ให้ไอ้ซาเทเอาเอง อ่ะเทใส่ประมาณซัมของ
เอ้า
โคตรน้ำอีกโคตรนึงดิ
ค่ะต่อไปนะคะ เราจะอันนี้ก็ขวดแบบธรรมชาติมากอยู่ป่าอยู่สวนนะคะ เราจะยกอันนี้ขึ้นก่อนเด็กๆนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาช้อนมานี่ยกอันนี้ขึ้นก่อน
ยกออกเด็ก
ทุกคนมาดูข้างในนะคะ ว่าข้างในของน้องเนี่ยจะเป็นอันนี้เขาบอกว่าเป็นถุงทำความร้อนนะคะสำหรับเอ่ออุ่นอาหารเนี่ยก็จะมีคำเตือนอยู่ว่าห้ามใช้กับน้ำร้อนนะคะหลีกเลี่ยงไฟห้ามรับประทานแล้วก็อย่าใช้ในที่อับอากาศนะคะ แล้วก็ห้ามสัมผัสความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนี่ลงมีมีแค่นี้คราวนี้เราก็จะแกะออกจากถุงนะคะ
ๆอาชาแกะลูก
เอาน้องถุงขาวๆนะคะ มาวางไว้ตรงที่ถาดข้างล่างนะคะ ทุกคน ค่ะทีนี้เราก็จะเทน้ำเปล่านะใส่เข้าเข้าข้อตรงนี้เองนะทุกคนที่มันมีตรงนี้อยู่ประมาณเท่านี้ก็พอนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะเนาะจนท่วมโอเค นี้เราก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ
อืม
อ่ะทีนี้ของซีนุ่นก็จะปิดฝาไว้นะคะ
ปิดฝา
ทีนี้ก็ดูของน้องนะคะ
พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก็ ยกอันนี้ใส่
อ่ะให้ซะ ยกไม่ใส่แล้วก็ปิดฝาลูก
นะทุกคนมาฟังเสียงนะคะว่า นี่แล้วก็ควันก็จะออกตรงนี้ดูทุกคน นี่ควันออกแบบนี้เลย ปิด เอาปิดเอา
เทเลยเทเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเท อ่า เทอีก
ปิดแน่นๆลูก
โอเค พอแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะก็ยกมาใส่ อ่ะ ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว นะคะ โอ้โห ทุกคนมันก็เราต้องรีบนิดนึงนะคะ
เย็นอยู่บ่ซ่ามาเบิ่งดูบัดนี้ฮ้อนนี่
มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ร้อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเราใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้ก็โอเคนะคะ จะประมาณครึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็ลองหม้อไฟเกาหลีไม่ใช้น้ำร้อนแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากใส่ไข่ใส่หมูอะไรเนี่ยใส่เพิ่มนะคะ แต่ตอนแรกนะคะก็จะโอเคเลยนะคะนี้เราแบบถ้าเกิดแบบว่าไปขึ้นป่าหรือว่าไปเดินป่าไปภูกระดึง หรือว่าไปที่ไหนๆเราแค่มีกล่องนี้แล้วก็พกน้ำนะคะ ไปนะคะ ก็สามารถอิ่มท้องได้นะเรายังไม่ได้ชิมรสชาตินะคะ ว่าเป็นยังไงแต่ว่า แต่ว่าเราจะได้ยินเสียงแบบ แบบเหมือนน้ำกำลังเดือดจุดๆนะคะทุกคนอ่านะคะ ก็จะมีลำดวนที่ชอบบังเฟรมตลอดเลยนะคะ นี่ก็จะร้อนๆนะคะทุกคน โอเคค่ะตอนนี้เราก็รอเวลากันนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเรารอเวลาก็ได้แล้วประมาณเก้าจะสิบนาทีนะคะ แต่ว่าก็คือต้องระวังร้อนมากๆมันจะสกปรกนะคะเดี๋ยวระวังไว้ตรงนี้ก่อนเราจะเปิดดูน้องว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงแต่ว่าร้อนนะคะทุกคนต้องระวัง
เออนะคะ คนบ้านไหนนะคะ เออ บ้านเรานี่นะ ว้าทุกคนดูนะคะ น่ากินมาก โอ้นะคะ ก็จะน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ โอ้นะคะ ไปดู
ฝั่งนู้นคนเลยลูกไหนของอาชาเอาให้น้องหน่อย เออคนเลยอาชาคนรอ คนเลยลูกคนให้ทั่ว
อันนี้เราก็มากินแบบชาบูอยู่สวนยางนะคะ ทุกคนก็แบบเออกินได้โดยไม่ต้องใช้ไฟ หรือว่าใช้น้ำร้อนนะคะ ใช้แค่น้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าธรรมดาเลยไม่ต้องเป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำร้อนอะไร
ค่ะก็มีประมาณนี้เกิดใครอยากเพิ่มอรรถรสในการกินนะคะ ก็ต้องใส่ผักใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นใดๆแต่ว่าต้องใส่ก่อนที่จะเทน้ำลงในซองสีขาวๆนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้ยังร้อนมากนะคะฉันไม่สามารถจะชิมตอนนี้นะ
เพียเพียเพียมาดูนี่
เป็นยังไงรสเผ็ดจางจางอืมจางซี่หรือจางจาง พูดเป็นจางซี่หรือจางอะไรนะคะแล้วก็มีลำดวนที่คอยให้กำลังใจ
ว่าร้อนนี่แต่ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ยังร้อนๆอยู่ก็ไม่แนะนำให้สับนะคะมาร้อนๆแบบนี้นะคะ เราจะดูช้อนเขากับที่น่ารักแล้วดูซ่อมแบบจิ๋วมากแล้วช้อนก็เป็นแบบสไตล์นี้เราจะชิมก่อน
จอยไปไปล้างไปนวดออก
อืม
ดีใจน้ำตาจะไหลว่ะ
ชาบูน้ำดำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันไปกินชาบูส่วนมากจะกินแต่รสต้มยำหรือว่ารสซุปใสนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราต้องลองน้ำดำที่อื่นแล้วจะอร่อยเป็นแบบนี้หรือเปล่าโอ้นะคะ คนนี้เขากินแล้วนะคะ เป็นไงอาซา
ลวกลวก อร่อยอยู่ครับ
<laughs> มันจะไม่ลวกลิ้นหรอ
ลวกแล้วสูตรเมื่อกี้
อะไรนะ อะไรนะ
สูตรวังกี้
สูตรเมื่อกี้
<laughs> What is สูตรนะคะ
ถ้าเขาชิม อืมกินเลย
ชิมหน่อยนะ
เผ็ดเด้อระวังลวกลิ้นเด้อ
เวียไปปันปันนะแต่เวียก็มา
เผ็ดไหม
ลวกปากจนลืม
เวียก็มาลวกลิ้น
ที่เกิดต้องเรียนละ รสชาติ
มันยังร้อนอยู่นะคะ ดูเมื่อคืนเนี้ยแบบพอนุ่นกินใช่ไหมแบบพักไว้แบบสิบนาทีมันก็ยังรู้สึกแบบว่ามันยังอืมอร่อยหรือเปล่าห่อนเด้อไม่ร้อนบ่ รีวิวหน่อยค่ะรสต้มยำกุ้ง
อร่อยมาก
เป็นรสชาติยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเผ็ด
เออ แบบคุณอาจจะเคยเห็นนะคะ ที่ว่าเด็กสองคนนี้นะคะ มีการแบบแข่งกันกินมาม่าเนาะเดี๋ยวแปะไว้ให้ดูข้างบนนะคะ
เขามากินตอนเช้านะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมเส้นและอันนี้นะคะก็จะเป็นผักที่ว่ามันกรอบมาเมื่อกี้ถ้าลงน้ำก็จะเป็นเหมือนผักปกติเลยค่ะนี่ก็จะมีแครอท อืม อร่อยนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นผักนะเราจะชิมว่าแบบน้องแบบกรุบหรือเปล่า อืม ได้ texture รสชาติแบบผักนะคะ เส้นก็อืดกำลังพอดีถ้าใครชอบอืดกว่านี้ก็เอาไว้นานกว่านี้ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ค่ะซีนุ่นคิดว่านะคะ แบบในราคาเท่านี้แล้วก็คุณสมบัติที่ใช้แบบน้อยมากก็คือแค่ใช้น้ำแล้วก็ใช้แค่กล่องนี้นะคะ ก็คือควรค่าแก่การพกไว้นะคะ พกไปไหนก็ได้หรือว่าเวลาเราฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ยหิวมากอะไรเงี้ยก็สามารถแค่กล่องนี้แล้วก็น้ำหนึ่งขวดก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ไปอีกหนึ่งมื้อนะคะทุกคน เปรี้ยวไหม แซ่บแซ่บนะคะ เดี๋ยวชิมของน้อง
ร้อนเย็นต้องร้อนเย็นก่อน คนนี้น่ะร้อนไหมลูก ร้อนไหมคนนี้น่ะ ไม่ร้อนไม่ร้อน
อร่อยนะคะทุกคนก็ ทักถามหลังไมค์ได้นะว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงคะไม่บอกนะคะ <laughs> เพราะว่าหาซื้อยากมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มีผักให้ด้วยรสชาตินี้แต่ว่าเห็นว่าในอนาคตก็จะมีก๋วยจั๊บมีก๋วยเตี๋ยวแบบมีแบบเครื่องมาให้เลยเหมือนก๋วยเตี๋ยวแบบมีลูกชิ้นมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปหาลองให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงต้องไปหาซื้อให้ได้ก่อนนะคะ ตอนนี้ถ้ามีเดี๋ยวรีวิวแล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ทุกคนเลยนะคะ ข้างบนนะคะ แต่ว่าถ้าใครเป็น เอฟ ซี น้องเวียกับน้องอาซานะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะว่ามีคลิปไหนบ้างที่น้องได้ร่วมกับช่องสีนุ่นนะคะ ก็ตามดูได้นะคะ
อืม
สุดยอด
ดีอยู่ดีอยู่ครับดี โอเค
เป็นยังไงคะ ตอนนี้อาการเป็นยังไง เหงื่อแบบ <laughs> แล้วก็บอกว่า
เผ็ด
<laughs> เอาไม่บอกว่าอร่อยแล้วเหรอ
อืมรสชาติมันต้มยำกุ้ง อืม
อืมอะไร
อร่อย
ร้อน
ตอนนี้สามมันเออครับ
ทุกคนคะเป็นกันยังไงบ้างคะคลิปนี้นะคะที่พาทุกคนนะคะมารีวิวหม้อไฟเกาหลีนะคะอันนี้จะเป็นรสชาบูน้ำดำนะคะ ของน้องเวียจะเป็นรสเผ็ดของน้องอาชาจะเป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ ก็รสชาติแต่ละรสก็จะมีความแตกต่างกันของน้องก็อร่อยนะคะ ก็ซึ่งคิดว่าเราสามารถพกไปแบบเราไปเที่ยวไปปีนเขาขึ้นเขาอะไรเงี้ยสามารถพกไปได้แล้วก็แค่มีน้ำเปล่า แล้วก็มีแค่กล่องนี้ก็สามารถกินได้นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากเพิ่ม texture นะคะ ในการกินเนี่ยก็ใส่ผักใส่ไข่ใส่หมูอะไรเงี้ยใส่ก่อนที่จะเทน้ำเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเปิดดู เปิดดูข้างล่างนะคะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ก็จะเป็นพองแบบนี้เลยนะคะ ร้อนนะคะ <laughs> อย่าหาจับมันร้อนนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะมีน้ำอันนี้ มันก็เลยแบบทำเป็นความร้อนในนี่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามีสารอะไรนะคะ แต่ว่ามันช่วยความร้อนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะซึ่งก็จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะนะคะ เด็กสองคนนี้ก็คือยังอร่อยกันมากนะคะส่วนหมดแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราติดตามได้นะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย